มากันที่สภาพร่างกายล่าสุดของนาโอย่ะ อิโนอุเอะนะครับ undefeated ในรุ่น 122 ปอนด์ที่มีคิวจะขึ้นชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกในวันที่ 14 กันยายนนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นกับทางด้านมูรัดจอนอัคคามาดิเยฟกันครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องพักยก 24 @PY24 ก็นาโอย่ะ อิโนอุเอะนะครับก็ได้คู่ซ้อมชั้นดีหลายคนเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านมารอนทาปาเลสแล้วก็นักชกญี่ปุ่นด้วยกันเอง แล้วก็ล่าสุดก็รู้สึกว่าจะมีทางด้านเมลวินเยรูซาเล็มมาช่วยลงนวมซ้อมนิดๆหน่อยๆด้วย ก็เรียกได้ว่ามีคู่ซ้อมหลากหลายคนเลยที่มาช่วยลงนวม ก็รูปร่างล่าสุดของนาโอย่ะล่าสุดก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีซิกแพคเห็นเด่นชัดและน้ำหนักก็น่าจะอยู่ในตามเกณฑ์เนาะเพราะว่าเขาบอกว่าน้ำหนักสบายๆไม่มีปัญหาอะไรก็อันนี้ก็คือรูปภาพล่าสุดเนาะของเจ้าตัวที่ได้มีการเปิดเผยออกมาก็มีรูปที่ถ่ายโชว์ให้เห็นกล้ามเนื้อทุกสัดส่วนรวมไปถึงการซ้อมลงนวม ก็อันนี้น่าจะซ้อมกับนักชกญี่ปุ่นด้วยกันเองแล้วก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นรูปซ้อมลงนวมซะส่วนใหญ่เนาะอันนี้ก็โพสต์โดยฮิเดยุกิโออาชินายใหญ่ของโออาชิยิมเนาะก็ถ้านับเนื่องจนถึงเวลาการชกเนี่ยก็เท่ากับว่าเหลือเพียงแค่เท่าไหร่อะวันนี้วันที่ 21 ก็เหลืออีก 9 วัน 10 วัน เหลืออีกเพียงแค่ประมาณ 20 กว่าวันเท่านั้นแล้วนะก็ประมาณ 24 วัน 25 วันโดยประมาณก็นาโอย่ะ อิโนอุเอะก็จะป้องกันตำแหน่งโลกทั้ง 4 สถาบันกับทางด้านมูรัดจอและสภาพร่างกายล่าสุดก็ถือว่าค่อนข้างดูดีกันเลยทีเดียว น้ำหนักก็เขาบอกว่าน้ำหนักสบายๆไม่มีปัญหาอะไรก็น่าจะอยู่ในตามเกณฑ์อย่างแน่นอนก็เกินอยู่ก็คงจะอยู่ในตามเกณฑ์เขาแหละ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกินอยู่เท่าไหร่ก็นี้ก็คือรูปร่างล่าสุดของนาโอย่ะก่อนที่จะป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกในวันที่ 14 กันยายนนี้กับมูรัดจอนครับ